แต่ว่าความเคลื่อนไหวแรกคือเก่าค่ะติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะว่าผู้ติดเชื้อในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนมีอย่างแน่สำหรับข้อมูลก็เป็นข้อมูลประจำมื้อนี้ล่ะค่ะสิบหก มีนาคมเนาะก็จะมีความเคลื่อนไหวในเรื่องของการติดเชื้อซึ่งตอนนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่มีข้อมูลตั้งแต่หนึ่งมกราคมแหละค่ะ สองหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบเก้า รายค่ะผู้ป่วยยืนยันสะสม หนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ด รายแล้วก็เศร้าป่วยแล้วทั้งเบิดค่ะเป็นข้อมูลสะสมก็คือ แปดแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบห้า รายแล้วก็เสียชีวิตสะสม สองหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบแปด รายค่ะส่วนข้อมูล ในพื้นที่จังหวัดอีสานตอนบนของเฮาค่ะผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม รายผู้ป่วยสะสม สามหมื่นสี่พันหกสิบหก รายค่ะแล้วก็รักษาหายแล้วเศร้าป่วยแล้ว สองหมื่นสองพันห้าร้อยสิบสี่ รายเสียชีวิตบ่มีนะก็เป็นข้อมูลประจำวันที่สิบห้ามีนาคมแต่ว่ายังมีการรอผลตรวจ
ค่ะ ค่ะ
อาร์ ที พี ซี อาร์ สามร้อยเก้าสิบหก รายค่ะแล้วก็ผลตรวจ เอ ที เค นี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ราย ขยับมาที่จังหวัดขอนแก่นค่ะพบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สี่ร้อยหกสิบเก้า ราย เป็น ผู้ป่วยสะสม สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบสาม รายค่ะแล้วก็รักษาหายเศร้าป่วยแล้ว สามหมื่นแปดพันสองร้อยสิบห้า รายเสียชีวิตบ่มีเช่นกันค่ะ
ค่ะ ส่วนข้อมูลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ซึ่งเป็นข้อมูลเมื่อวานนี้ค่ะ จังหวัดมหาสารคามมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สามร้อยหกสิบ ราย ผู้ป่วยสะสม สองหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ราย รักษาหายแล้วค่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ราย เสียชีวิตศูนย์รายค่ะ ส่วนจังหวัดอุบล ส่วนจังหวัดอุดรธานีค่ะ ข้อมูลมื้อนี้ มีผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ราย ผู้ป่วยสะสม สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ราย รักษาหายแล้ว สามหมื่นเก้าร้อยยี่สิบสาม ราย เสียชีวิตศูนย์รายค่ะ ส่วนจังหวัดสกลนครค่ะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ แปดสิบเก้า ราย ผู้ป่วยสะสม หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ราย รักษาหาย หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ราย เสียชีวิตหนึ่งรายค่ะ นั่นก็คือข้อมูลสถานการณ์โควิดในพื้นที่ของเฮาเนาะค่ะ
ค่ะก็เป็นห้าจังหวัดอันดับต้นๆที่สถานการณ์ยังเป็นห่วงแต่ว่ายังมีข้อมูลที่ฟังเรายังชื่นใจตรงที่ว่าผู้เสียชีวิตประจำมื้อนี้อ่าสี่จังหวัดแรกที่เฮาเอ่ยไปนี่บ่มีค่ะก็ถือว่าน้อยลงเพราะว่าในภาพรวมทั้งประเทศนี่เสียชีวิตเจ็ดสิบรายมื้อนี้ที่ได้ข้อมูลมา
ค่ะ แม่น ค่ะ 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 จังได๋เราก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ อย่างเคร่งครัดเนาะค่ะ